สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวแมคโครนะคะ วันนี้มาซื้อของแมคโครค่ะ มาซื้อของใช้ซื้อกับข้าวไว้อะค่ะ มีของทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง คอปเปอร์พาแม่ๆมาช็อปปิ้งนะคะ แมคโครบางกะปิใหญ่มากค่ะ <laughs> สนุกเลย <laughs> สนุกคอปเปอร์สนุกไหม <laughs>
เลือกก็ได้
พี่เข้าใจดีแจกขนมคอปเปอร์ด้วย <laughs> ขอบคุณครับด้วยนะลูก ขอบคุณครับพี่เขาด้วย
ฮอปเปอร์ไงฮอปเปอร์กินไหม
ของแห้งของสดมีทุกอย่างค่ะ ผักสดก็มีนะคะ ผลไม้ ของแช่แข็ง นี่มีของแช่แข็งนะคะ ก็มีของสด ปลาแซลมอนสดค่ะ ตัวประมาณ 5-6 กิโล ราคา ตัวใหญ่มากค่ะ กิโลละ 380 บาทนะคะ หนึ่งตัวขึ้นไป อันนี้ประมาณ 5-6 กิโลนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ ให้ดูใกล้ๆ ใหญ่ไหมคะ แซลมอนสดนะคะ คอปเปอร์ขับรถดีๆนะลูก คอปเปอร์ครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก่อน ขับช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ เดี๋ยวชนคนอื่นเขาลูก
มานี่ มานี่ก่อน คอปเปอร์มานี่
วันนี้นะคะไปซื้อของแมคโครมาค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ มีขนมคอปเปอร์นะคะ ก็มีนมคอปเปอร์ค่ะ นมเปรี้ยวค่ะ ก็มีนมช็อกโกแลตด้วยค่ะ ลังหนึ่ง แต่พ่อเขายกไปแล้วค่ะ หนัก ซื้อยกลังค่ะ คอปเปอร์กินเก่งมาก กินนมเก่งมากใช่ไหมครับ ใช่ แล้วมีซอส นี่ซอสนี้คอปเปอร์ชอบมากค่ะ
ซอสเหรอ
ซอสใช่ค่ะ คอปเปอร์ชอบเอาเหยาะกับข้าวใช่ไหมลูก อร่อย ขนมลูกไงครับ แล้วก็มีน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
ก็มีซอสมะเขือเทศค่ะ ก็ซอสพาสต้า ใช่ ซอสพาสต้า มีเห็ดด้วย ครับ คอปเปอร์ชอบกินเห็ดใช่ไหม เห็ด <laughs> เห็ดมาจากแมคโคร <laughs> มีหอมหัวใหญ่ มีมะเขือเทศค่ะ แล้วก็หอมแขก มีอะไรอีก กระเพาะหมูของใคร ของพ่อใช่ไหม พ่อชอบ ของชอบของพ่อ มีหมูบดค่ะ แล้วก็มีหมูสันนอกค่ะ ครับ อ๋อครับ ก็มีตีนไก่ค่ะ ก็มีไก่บดนะคะ
ดีครับ
ครับ ไหน สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวแมคโครนะคะ วันนี้มาซื้อของแมคโครค่ะ มาซื้อของใช้ซื้อกับข้าวไว้อะค่ะ มีของทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง